I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาตามซีรีส์ทูเลนเม็ดส้มต่อนะครับผมก็ยังเล่นอีกเดือนหนึ่งนะครับ ใครที่เบื่อคลิปทูเลนเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม แต่แบบอ่ะผมจะพยายามเล่นอีกสักเดือนนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันไม่ได้เนาะเดือนนี้ก็เอาให้ได้ นะครับผมยังไงเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในเกมนี้เราก็เจอกับลอเรียวด้วยนะครับ ก็จะมา ให้ trick วิธีการสู้กับลอเรียวด้วยนะครับผมเอาจริงๆทูเลนอ่ะมันก็แพ้ทางลอเรียวอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เข้าระยะประชิดนะครับผม เพราะว่าลอเรียวถ้าเกิดเขาลำวนๆแล้วเนี่ยเราจ่าย damage แบบเต็มที่ไม่ได้นะครับ เราก็จะ ฆ่าเขาไม่ได้นะครับ ต้องสู้ประชิดเท่านั้นเนาะ ตรงนี้เรายัง เก็บปูมาได้อยู่นะครับ เราเรียกเขาดูนะครับผมเผื่อเขาจะกลับมานะครับ เพราะว่า creep เขาจะโดนเวทเนาะ เขาต้องกลับมานะครับ เผื่อแบบเขาจะไปก่อกวนป่าเรานะครับ และเราก็ไม่ควรเจ็บนะ เพราะว่าป่าฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์แล้วก็มีเทนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเจ็บเนี่ยเอเลนดอร์กับเทนสามารถเข้ามาเวทป่าเราได้เลยนะครับ โอ้โห อุ้ย มันถ่ายสวยมากครับ ผมต้องเล่นแบบทุกคน เพื่อนได้ไหม มีใครอีกไหม ไม่มีแล้วครับ มีแค่เราจริงๆ อ่าสวยดิ ยังได้เราเรียกมาอยู่ครับ เอ็นดอร์เวทต่อไหมดีนะที่เขาไม่เล่นต่อทุกคน ถ้าเกิดเล่นต่อนี่เผลอๆเลสน่าจะโดนนะครับ เพราะว่า เราหมดกันแล้ว โดนถ่ายปะ เขาเสีย passive ไปแล้วนะครับ สวย ได้มาอยู่ครับผมตรงนี้ มาถึงต้นเกมก็เปิดกันแบบดูเดือดเลยครับ แบบยังไม่ทันเลเวลสี่เลยนะ ก็ซัดกันแล้วนะครับผม แต่ยังดีที่เราแบบไม่ได้เสียอะไรเยอะนะครับ เราได้มาก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับผม ส่วนผมเนี่ยเอา assist ไปนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าชงเพื่อนไปครับ แต่ถ้าเกิดเราได้ค่าเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับ เราจะมีของแล้วเราจะมี damage ไวนะครับผม เอ้ย ตายนะเอ็นดอร์เรียบร้อยครับผม และผมเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะครับ <coughs> พยายามสุดๆแล้วนะวะ โอเค สวยเพื่อน เก็บให้ได้ เราจะเคลียร์กลางเร็วเลยนะครับ โอ้ ไม่ได้ละ ไม่อยากกระโดดไปละอย่างเงี้ย กระโดดไปนี่คือน่าจะโดนสวนตายนะครับ มาเดรอจังหวะเขาโดด ไม่โดดว่ะ เขาก็รอผม skill เหมือนกันนะ เออ แบบรอหลบเหมือนกันนะ ผมก็รอเขาโดดก่อนแล้วค่อย skill โอ้โหช็อตนี้โคตรสวย double kill กระโดดมาปิดงานแบบฟินๆเลย อย่างนี้รวยเลยฮะ สาม kill ครับผม สาม assist คือทีมค่าหกแล้วนี่ เรียกได้ว่าเสนอหน้าทุก fight นะครับ อ้าว แต่เพื่อนยิง เอาแต่ ได้ไหม ขอเถอะนะ ขอบคุณมาก จริงๆช็อตนี้ผมจะมาแอบ ไม่ใช่จะมาเอา creep เพราะว่าจะมาดักคนนะครับ แต่ก็ยังดีที่สลิมเนี่ยเขาไม่เห็นนะครับ เขายังเดินมาต่อ ไม่งั้นนี่เสียรอบเลย นี่ไงมันมาจริงว่ะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เราจะไม่สู้กับเราเรียกในวงเด็ดขาด แต่ถ้าออกนอกวงอย่างนี้ก็ ก็มีซัดกันหน่อยอ่ะ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดเจอเราเลี้ยวอย่าเดินติดกันนะ เดินติดกันนี่คือเจ็บมากนะครับ เพราะว่า passive ของเราเลี้ยวเนี่ยมันจะระเบิดใส่เรานะครับ และเราเลี้ยวเนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดเยอะด้วยนะครับ ก็อย่าเดินติดกันนะครับ เจอเราเลี้ยว ผมน่าจะฆ่าเขาได้แล้วเนี่ยมาจ้าเนี่ย เวลห้าก็แค่รอเขา ulti ครับ แล้วเราก็ค่อย ulti เรียบร้อยครับผม มาจ้า offlane นะครับ เกมนี้ก็ไม่รู้ทำไมกดมานะครับ เราปิดได้นะเนี่ยทุกคน โอ้โห Thunderclap เราแบบเต็มเลยนะครับผม ช็อตไม่หยุดมาเด้ Thunderclap มันเยอะ ตามต่อเพื่อน ไปฮะ จะไปไหนล่ะพี่เทน โอเค ตามจนได้นะครับ ค้ำหน่อย ค้ำหน่อย โอเค ได้ป้อมนะครับ สวยละ ถอยเลยฮะ ตอนนี้สกอร์เราเนี่ยก็ค่าเจ็ด assist สี่ สกอร์โดยรวม สิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าเราเสนอหน้าทุก fight อีกแล้วนะครับผม <laughs> ที่ไหนมีเรื่องที่นั่นมีเรานะฮะ เรียกว่าเป็นคนรักเพื่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยชึบหลบครับ โดนปลายดาบ ใจะเย็นรอเลี้ยว ค่อยๆคุยกันก็ได้ไม่ต้องโกรธกันขนาดนั้น เดี๋ยวเราเอา มาจ้า ฆ่าคีล่าได้เหรอโอเค มาไหมเอ็นดอเอาเอาเอาเจ็บเจ็บเจ็บ อืมถ้าไม่มีเพื่อนบังนะบอกเลย ไปหรือเปล่าคนนี้โอ้โหไม่ไป น่าเสียดายสุดๆเอ็นดอนี่เกือบโดนผมไปด้วยนะ โอ๊ย ใจเย็นเพื่อน ซึบ อย่าทำฉันเลย นี่แน่บอกอย่าทำฉันเลยแล้วก็เดินเข้าไปซัดเขา มันยังไงกันนะไอ้หนุ่มคนนี้ อะไรเทนยังไงโอเคถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วก็เล่นดิครับรออะไรอุ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมากทุกคน เดี๋ยวไปฮายา โอ้ อึ๊บนี่ skill แล้ว โอ้ยมันหลบมันหลบ โอเคยังได้อยู่ครับ อ่ะแล้วโดนถ่ายไปเสิร์ฟ <laughs> เรียกว่าขาป้อม รอเคลียร์กลางครับเราจะไม่กลับ เราเป็นเด็กดื้อ น่าจะเคลียร์ได้ไม่ยากเลยครับอลิสโยนเม็ดองุ่นเข้าไปเข้าหัวเอนดอร์ บาดเจ็บสาหัสหมออยู่ไหนหมอ ตามดิครับตามงานครับตามตามไล่ครับผมเอาไฟฟ้าช็อตหน่อย กด ulti ไปดิเพื่อน แล้วยังไงต่อไปต่อหรือเปล่าต้องไปต่อแล้วเอ้ยเอนดอร์ยังไงสเต็ปจุกสเต็ปจุกเหรอไม่รอดอยู่ดีครับผมลุมสามมาจุกจุกไงไหวอะ <laughs> มีคาถาดูดเลือดนะครับก็ หาเลือดกับคีไปนะครับ เอ๊ะ หล่อเลี้ยวยังไงนี้ไปหนึ่งลูกคุ้งอุ้ย หลบอีกแล้วตัวนี้มันเซียนจัด หล่อเลี้ยวคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลย มีของจะจัดตำรวจค้นตัวด่วนเลย <laughs> คนละของ <laughs> เฮ้ย หล่อจังหวะ เขาเรียกว่าอุ้ย อาซึบออกมาได้ครับผม เขาเรียกว่ารอจังหวะเราเรียกโดดผมโดดนะครับผมเราก็โดดช้ากว่าเขานะครับเราจะจ่าย damage ได้นะครับผม ก็นี่แหละ trick การสู้รอเลี้ยวนะครับ แค่ต้องรอรอเลี้ยวกระโดดก่อนนะครับใจเย็นอย่าลกนะครับผม เข้าหัว เรียกว่าโดดไป save <laughs> เรียกว่ากระโดดไป save เลย <laughs> เอาตามงานดิเพื่อนเอ้ย flick แล้วนะ flick แล้วก็เอาให้สุดแล้วหยุดที่บ่อหมายถึงบ่อเขานะครับหมายถึงว่าส่งเขากับบ่อไม่ใช่บ่อเรา อ่ะแล้วพี่เทน ว่ายังไงพี่ชาย ไม่รู้ว่าใครไม่เปิดผมเปิดใครไม่เปิดผมเปิด คลิปรีบๆเข้า ผมว่าผมผมโยนหรือเปล่า เอ้ย โอเค ออกมาก่อนเพื่อนฮายา ฮายารูปหล่อออกมาเร็วฮายา ออกไม่ได้ครับ แล้วพี่หยาแบบใส่ในป้อม ป้อมคืออะไร เราจะไม่ทำแบบนั้น <laughs> เราจะไม่ ทำพฤติกรรมเลียนแบบนะครับผมอ่าอะไรไม่ดีแล้วก็ไม่ทำตามนะครับ ไอ้ เอ็งเอาด้วยเหรอ ซึมไอ้ตัวนี้มัน มันหลบดีจริงว่ะทุกคน <laughs> คือแบบหลบ skill ulti ผมได้ทุกรอบ โอ้โหโคตรเซียนวงเวียนใหญ่ แต่คือล้อเลี้ยวนี่แพ้ทางอลิสมากๆเลยนะ ไม่ชอบมากๆเลยล้อเลี้ยวอลิสเนี่ย เอา dark ไหมหรือว่าไงเปิดรอเลยกัน ป่าไม่ตีก็ตีให้ครับเดี๋ยวป่าก็มาเอง เพราะว่าถ้าเกิดป่าไม่ตี object ใช่ไหม เราตีก่อนเลยแล้วเดี๋ยวป่ามันจะรู้ผิดเองนะครับ <laughs> แล้วมันจะมาช่วยเราตีเองนะครับผม คือมันไม่ตีสักทีนะครับเราก็ต้องตีเลยแต่เมื่อกี้นี้ก็เข้าใจได้นะครับว่า เขากำลังตีบูอยู่นะครับ เก็บ stack กับ creep ป่าครับผมแล้วไปหาช็อตคนครับ อ่าอย่างนี้ได้ช็อตครับผม มาแล้วเพื่อน กระโดดข้ามไปโอ้โหเจอ creep ก่อน stack หมด เก็บกับคนก็ได้โอ้โอ้ถอยก่อนครับตั้งหลักครับตั้งหลักครับผม ตั้งหลักครับผมแล้วเอาไปหนึ่งช็อต ล้มไปแล้วครับผมสำหรับสลิม สลิมแบบสลิมสลือแล้วตรงนี้ เอนอกระเทน แล้วผมเอาไงโอ้ย แล้วผมมันเอาจริงมันเอาจริงไงมันเอาจริงไงมาดิ มาดิเดินใส่เลยเป็นไง skill หนึ่งไม่โดนด้วยแต่ไม่เป็นไรจะไปไหนเอา flick เหรอ ผมก็มี flick เหมือนกันนะดิพี่เทน โอเคครับผม เรียกว่าช็อตหล่อเลยสองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุม เราก็หาเลือด creep ต่อนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเรามีคาถาดูดเลือดนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวแข็งนะครับผม เรียกว่า item โชเซียนโอ้โหมันมันหลบ skill หนึ่งผมอีกเหรอ หลบหลบเยอะเกินไปหรือเปล่า อุ้ย มันไม่ตายเพราะตีผมอีกแล้ว สุดจริงว่ะไอตัวเนี้ย ส่วนว่ามันจะตายเพราะ skill passive skill หนึ่ง skill สองนะครับ ulti นี่คือแบบหลบดี อะไรอ่ะอุ้ยกระโดดมังหลังโดนอีกเหรอ เอ้ยใช่เปล่าลิม มาดิเดินเข้ามา แต่ผมถอยไงประเด็นนะ เดินเข้ามาแต่ผมถอยไง อ่ะแล้วรอเลี้ยวกลางวงเหรอ โอ้ยหยานเข้าไปแล้ววะโอ้มัน มันมันไม่ได้ดิเพื่อน เลือดผมไปเยอะด้วยนะ มันเข้าไปไม่ได้จริงๆ ขอโทษ ไอเอเดนดอร์ก็ตายนะครับผมโดนเฮเตะลูดไป เราไปช่วยคีร่ากันสักหน่อยนะครับผมในการเอามังกรนะครับ ถ้าคุมเกมได้ก็ควรจะเอา object เรื่อยๆนะครับสักหนึ่งอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดเอาได้สอง object ก็จัดเลยครับผมแต่ก็ต้องดูดีๆนะระวังโดนลัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้มาหนึ่ง object แล้วเนี่ยเราจะไปตี object อีกหนึ่ง object เนี่ยเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปเองนะครับผมเพราะว่า offlane เราตายอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำหน้าที่แทน offlane ไปเลยนะครับผม อะไรที่มันที่เราทำได้เราก็ทำไปครับไม่จำเป็นต้องรอเพื่อนเสมอไป เก็บหมดอะไม่สนนะ แดงเดิงคือไม่ใช้ก็เอาหมดนะครับ ก็ตัดหมดไงทำไมอะทำไมอะเพื่อนเอาไป สองพันเก้า รอ skill cooldown ก่อนมันซอยไวเหลือเกิน ไม่แน่ตายครับ double kill ไปเลย triple kill บม อ้าว ไม่ใช่ฉันอย่างนั้นเหรอ ก็นึกว่าเป็นฉันไงมันไม่ใช่ ไล่ให้เพื่อน ไล่ให้เพื่อนเป็น mage ที่ดีอ้าวไม่ใช่ฉันอีกแล้ว เป็น mage ที่ดีก็ต้องไล่ให้เพื่อน โอเค จี จี ครับผมเกมนี้ก็ snowball จัดๆนะครับ ผมคิดว่าเกมที่ผมทำ damage เยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าแบบ เสนอหน้าแบบไปทุก fight เลยนะครับ ที่ไหนมีพวกที่นั่นมีเรานะครับผม เออ mage เนี่ยมันต้องไปทุกที่นะครับ ก็ เอ็ม วี พี นะครับแล้วก็ได้เหรียญทอง mage มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับผมว่าจะจ่ายไปเท่าไหร่สำหรับในเกมนี้ พีกันดั้มของเรา แบบ อาวุธสงครามระดับจักรวาล damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า ครึ่งทีมครับผม <laughs> ทำ damage ไปครึ่งทีมเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย สำหรับเกมนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มากๆเลยนะครับผมมันช่วยทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่กดติดตามอยู่แล้วหรือว่าคนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยเขาก็จะสามารถมองเห็นคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ